อืม
เพราะดูตามรูปการแล้วเนี่ยที่คุณทวีสอดส่องบอกว่า เอ่อดูมูลค่าแล้วเนี่ยมันน่าจะเกินสามร้อยล้านบาท ถ้าเกินสามร้อยล้านบาทมันก็เป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ ที่จะรับไว้อยู่แล้ว
อืมอืม
เออ นี่นะครับ
มันก็ยังไม่มีเออหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ว่ามันเกินสามร้อย
เออ
ได้แต่ดูใช่ไหมได้แต่ดูดูทรงแล้วเกินแน่อย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
คือถ้าเกิดเอาเอารายละเอียดจริงๆนะถ้าเอาความชัดเจนข้อเท็จจริงแบบเน็ตๆขัดแย้งกันนะผมว่าทาง ดี เอส ไอ ก็น่าหวาดเสียวนะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม น่าหวาดเสียวนะเหมือนกับว่าคือ เอ่ออ้างยี่ซ่องโจรเนี่ย ไม่เป็นคดีพิเศษ ใช่ไหมไม่เป็นคดีพิเศษ
ใช่
ตัดไปเลยนะแต่เรื่องของเอ่อฟอกเงินนะครับเรื่องของฟอกเงินทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเข้าไปจับเรื่องนี้ โดยคิดว่าเป็นความผิดทางอาญาตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะซึ่งเป็นบัญชีแนบท้ายนะครับทั้งหมด ยี่สิบห้า คดีที่ให้อำนาจ ทางด้านของ ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ได้ นะครับกำหนดเป็นความผิดที่เจ็ด เป็นความผิดที่มีบทกำหนดโทษตามมาตรา หกสิบ และมาตรา หกสิบเอ็ด แห่ง พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับมันจะบอกว่าเป็นคดีพิเศษหรือไม่เนี่ยก็ยังพูดไม่ชัดเลยนะ
อืม
เหมือนกับว่าคือ เอ่อทั้งสองทั้งสองข้อหาเนี่ยความจริงเนี่ยแทบจะไม่ได้เป็นคดีพิเศษเลยโดยเฉพาะอ้างยี่ซ่องโจร
อืม
แต่ว่าฟอกเงินเนี่ย มันมีช่องเข้าไปจับในเรื่องของอาญาได้
ใช่
มันเป็นหนึ่งในฐานความผิดแนบท้ายใน พรบนะฮะ ในพรบของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ได้เปิดช่องเอาไว้ให้เข้าไปนะครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อเข้าไปเนี่ยถามว่าเป็นคดีพิเศษไหมถ้าเป็นคดีพิเศษก็ต้องก็ต้องนับเสียงสองในสาม แต่เนี่ยไม่ได้ใช้เสียงสองในสาม ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งก็พอ
อืม เออ
นึกออกไหมฮะ
เออ
ฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเอ่อ ดี เอส ไอ เนี่ยเข้าไปทำเรื่องนี้
อืม
โดยที่ไม่ต้องให้ทางเอ่อกคภเนี่ย รับเป็นคดีพิเศษ
อืม
ไม่ต้องเอาเรื่องนี้เข้าไปถามบอร์ดชุดนี้ รับได้เลย
อืม ดีไซน์รับเลยเลย
เออ ดี เอส ไอ รับได้เลยมันก็เลยดูแบบ มันก็เลยดู วันนี้จะบอกว่าเป็นคดีพิเศษหรือไม่มันก็ยังไม่ชัดนะฮะแต่ถามว่าอยู่ในขอบข่ายอำนาจที่ทางกรมเนี่ยจะทำไหมก็อยู่
อืม
เพราะมันบังเอิญเป็นหนึ่งในความผิดในคดีแนบท้าย ยี่สิบห้า
อืม
คดี
อืม
ที่แนบท้ายเอาไว้ในพรบของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับ ก็เลยมีมติให้รับ เรื่องของการฟอกเงิน ซึ่งเรื่องการฟอกเงินเนี่ย มูลค่ามูลความผิดของการฟอกเงินนั้นน่ะที่คุณเข้าไปจับเนี่ยมันต้องเกินสามร้อยล้านด้วยนะ
ใช่
วันนี้ก็ได้แต่ประมาณกัน
ใช่
น่าจะเกินแน่น่าจะเกินแน่เกินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ
เออ อืม
ใช่ไหมฮะ
ก็รอกระบวนการหลังจากนี้คือเหมือนกับดูแล้วเข้ารูปของฟอกเงินใช่ไหมก็เลยรับไว้
เออ ใช่ เออ นี่ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ นักข่าวก็เลยถามทางด้านของเอ่อคุณภูมิธรรมแล้วก็คุณทวีนะ ว่าจากนี้ไปเนี่ยทางด้านของกกตเนี่ย ต้องมาตอบข้อซักถามอะไรอีกไหม
อืม
ใช่ไหมทางด้านของคุณทวีก็เลยตอบไงนะก็เลยตอบว่าที่ผ่านมากกตเนี่ยประสานงานกับ ดี เอส ไอ ทำหนังสือมาซึ่งหนังสือนั้นน่ะยังไม่ได้ยกเลิกแต่เนื่องจากกฎหมายมันมีการทับซ้อนกันก็อาจจะประสานงานกันส่วนแสดงว่าต่อจากนี้กกตจะต้องมาให้ข้อมูลเองโดยไม่สามารถส่งหนังสือมาชี้แจงได้แล้วใช่หรือไม่ยืนยันว่าไม่ใช่เพราะข้อหาที่เป็นฐานฟอกเงินมันเกิดมาจากอ้างยี่ และในฐานความผิดอาญาอื่นก็ต้องนำมาประกอบการพิจารณาทั้งที่ประชุมได้เปิดโอกาสให้คณะกรรมการได้มีความเห็นแล้วก็ยังมีความสงสัยในเรื่องรายละเอียดว่ามูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยมันเกินกว่าสามร้อยล้านบาทหรือไม่เห็นไหม
อืมอืม
เขายังถกกันเลยเฮ้ยมันเกินหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
พวกเรารับเนี่ยมันเกินหรือเปล่านะฮะซึ่ง ดี เอส ไอ จะต้องไปดูเส้นทางการเงินและเส้นทางบุคคลว่ามีตัวเลขเกินสามร้อยล้านบาทหรือไม่จึงต้องให้คณะกรรมการพิเศษเป็นผู้ชี้ขาดดังนั้นคำชี้ขาดนี้ถือเป็นที่ยุติยืนยันว่าทำตามพยานหลักฐานและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นี่รับไปทั้งๆที่ ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนนะว่ามันเกินหรือไม่เกิน
อืม
ใช่ไหมว่าเกินเนี่ยอ่ะเกินสามร้อยล้านเนี่ยมันไปอยู่ที่เท่าไหร่
เออ
อ่ะคุณรับคดีคุณรับคดีหัวเลือกตั้งสวแล้วเนี่ยนะ รับคดีหัวเลือกตั้งสวฐานฟอกเงินนะอ้างยี่ไม่เกี่ยวนะ
อืม
โอรับเป็นคดีที่ให้กรมนี้ดูถามว่าเกินสามร้อยล้านใช่ไหมใช่เกินเท่าไหร่ ตอบไม่ได้นะ
ตอบไม่ได้เพราะยังไม่รู้
เออ เออ
เออ
ตอบได้แต่เพียงเกินพอตอบไม่ได้ปุ๊บเนี่ยนะไอ้ที่ไอ้ที่คุณตอบว่าเกินเนี่ย มันจะมีน้ำหนักหรือเปล่านะ
อืมอืม
ใช่ไหมถ้าเกินเนี่ยถ้าคุณเกินจริงก็ต้องตอบมาสิมันเกินไปเท่าไหร่ล่ะ
อืม
อาจจะเกินไปสิบบาทหรือเปล่า เออเห็นไหม
เออเออ
ก็เหมือนกับกินรวบเลยตัดเลยก็เอาเป็นว่าคำชี้ขาดนี้เป็นที่ยุติแล้วด้วยคะแนนเสียงเนี่ยสิบเอ็ดต่อสี่ต่อสามเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็จบแล้วจบแล้วรับแล้ว
จบแล้ว
เออ มันก็เลยดูแบบหลวมๆนะวันนี้ผมดูนะ
นี่
มันก็เลยดูเหมือนกับยังไงฮะมันดูเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าวันนี้นะพวกเราเนี่ยไม่รับเลยนะเว้ยมันก็จะโอ้โหดูแบบ
ใช่
ดูเสียฟอร์มเปล่าวะ
มันดูแบบถ้ารับก็หวาดเสียว
เออ
ถ้าไม่รับก็เสียฟอร์ม
ใช่
เอาครึ่งหนึ่งแล้วกัน
เออเฮ้ยรับซะหน่อยวะ รับรับแบบ รับแบบคนฟังก็ยังงงนะผมก็ยังงงมาตกลงมันคดีพิเศษเปล่าวะ เออถ้าคดีพิเศษทำไมไม่เป็นเสียงสองในสามนะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ทำไมเป็นเสียงเอาเกินกึ่งหนึ่ง แสดงว่ารับเป็นคดีแต่ไม่ใช่คดีพิเศษ
อืม อืม
จึงเอาเสียงแค่นี้ก็ได้เกินกึ่งหนึ่งก็ได้ถูกไหมเกินเก้าก็ได้แล้ว
อืม เออ
มันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เพราะถ้าจะเป็นคดีพิเศษเนี่ยนะสองในสามวันนี้ก็ไม่ได้
วันนี้ก็ไม่ถึง
วันนี้ก็ไม่ถึง
เออ
โอ้โหแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์ยุทธพร อิสระชัยนะฮะอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบอกว่าคดีนี้เป็นปี
อืมใช่ใช่
คดีนี้เป็นปีอาจต้องใช้เวลาเป็นปีเพราะต้องสืบพยานหลักฐานจำนวนมากมีคนที่เกี่ยวข้องมากถึง หนึ่งพันสองร้อย คนและนี่ยังไม่รวมถึงบุคคลที่อยู่ภายนอก อาจจะเข้าข่ายลักษณะสนับสนุนการกระทำความผิดโอ้โหถ้าอย่างนี้ยาวเลย
เอาเป็นว่าผมว่านะปีเจ็ดสิบ